กำลังตามกันมา
โอ้โหกล้าม
กล้ามกล้ามโอ้ย
โอ้ ย อืม
โอ้โห แน่นปลดถ้าไม่ออกเหลืองอ่ะ
นี่ เนี่ย
กำเหลืองอ่ะ
โอ้ยไม่เหลืองแล้วตัวใหญ่
ของอันตราย ผมนี่ ไม่เอาเลยอ่ะไม่อยาก
โอ้โห
เต็มเบ็ดเลย
ครับ
ไม่มีหลุดอย่างนี้
โอ้ผักผักมา
หลุดเทะ
อืม
อยู่แล้ว
ให้เพื่อนๆดูนะมันติดขานะถ้าเราวัดแรงหลุด
อืม
โอ้ย
ตอบอีกตัวแล้วนะครับ
โอ้โหนี่พี่หัวหรือไต๋ฮั้วนะครับ
ตัวเมืองเขาเรียกแปดริ้ว
ใช่
แล่แบ่งกันแปดคนคนละริ้ว
กุ้งกุ้ง
ใช่ละปลา นี่ นี่ โอ้ยมาสวนกันนี่
อืม
วิ่งนี้
อืมทีโอ้โห
อืม เหลืองไม่เหลืองไม่เหลือง
นี่ ยกดูสามทีอ่ะ เออโหพี่ตักก่อน
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อุ้ย
เฮ้ ย
มันไม่มีตัวเล็กนะก๊อฟนะ เฮ้ยสองคันนี่ว่ะ สองสายเลย
สวัสดีครับสวัสดีนานานะครับสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ช่องแมวกินปลา Channel ทุกท่านเลยครับผม ก็ ตอนนี้นะครับน้าแมวกำลังขับรถนะครับเดินทางไป ที่บางปะกงนะครับไป ตลาดใหม่ร้อยปีนะครับแปดริ้วนะครับผม ก็วันนี้จะไปลงเรือตกกุ้งกับ ไต๋ฮั้วนะครับผม ก็ ผลงานจะเป็นอย่างไรฝากเพื่อนๆคอยติดตามผลงานด้วยนะครับผม ทริปนี้นะครับวันนี้น้าแมวไปคนเดียวนะครับวันนี้ไปลงเรือคนเดียว ไปตกกับไต๋ฮั้วเนี่ยนะครับก็ อย่าลืมกด subscribe ให้น้าแมวด้วยนะครับผมผลงานจะเป็นอย่างไรเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆคอยติดตามผลงานด้วยนะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวไปพบกัน ที่หมายนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่ตลาดใหม่ร้อยปีแปดริ้วครับผม
เฮ้ยมันเกี่ยวปลา เนี่ยมัน มันไม่เข้าปาก เฉยเลยกุ้งมันมันมันเนี่ยมันเหมือนมันมันไอ้นั่นเหยื่อออก พอเราจะยกมันมันเอาไอ้นั่นเหยื่อออกเฉยเลย อืม
นี่
เดี๋ยวดูดิ
ดูฝนตกบ่อยๆ
ดูมาเป็นก้อนเลย แม่งไม่มีหลังคาเรือแม่ง
กุ้งกุ้ง
ปลาพี่ปลาปลาปลาตัวปลาม้าเปล่าไม่รู้นะ
เฮ้ย
เฮ้ยปลาอะไรวะเนี่ย
อุ้ย
ทิ้ง
ทิ้งไฟ โอ้ยกินแปลกๆนี่ ดูครับสีสวยมาก นี่
กินลาย
เดี๋ยวเราแกะปล่อยนะครับมันไม่ใช่เป้าหมาย วันนั้นได้กระเบนก็ปล่อยวันนั้น แต่ตัวสวยนะเนี่ยเอาไปขายปลาสวยงามราคาดีนะเนี่ย
โอ้ยหลายร้อยนะตวง
เขาน่าจะกลืนในปลาพวกนี้เนาะ
ใช่ ของใหม่ว่ะไป โอ้โอ้โอ้ ไป ยังเนื้อยังบางอยู่
มาแล้วมาแล้ว
ตัวนี้เดียว เนี่ย ปลาเปล่าวะเหมือนปลาพี่ไม่ใช่กุ้งแล้ว
โอ้ยปลาบู
อืม
ไอ้ปลาตุ๊กแกอีกแล้วออดออดออด ฮึบ ปิดมาแล้ว
ปลาไงเฮ้ไม่กินกินเหมือนกุ้งเลยอ่ะ
เอาปลาเหรอ เออ
ไอปลานั่นไหนไอตัวไอตัวไอตัวลายลายอ่ะเนี่ย โอ้กินก็เหมือนกุ้งเลยนะ
เอ้ยเหมือนกุ้งเลย
แม่งนิ่งๆเฉยๆก็ค่อยลงไปด้วย โอ้โหใครกันนึกว่ากุ้ง
โอ้โห มาอีกแล้วนี่
ใครกันนึกว่า ดูว่ามีสู้มือ
โอ้
ตัวนี้เดียวกุ้ง
นี่
โอ้ยลูกกุ้งกุ้งลูกกุ้งฝอย
อ้าวโหเนี่ยกำลังต้มเลยครับ
ลูกลูกกุ้งฝอยนี่
หัวมันนี่
หัวมันแป๊ดเลย
นี่ อร่อยครับอย่างนี้ เปียกก็ไม่ถอยครับ นี่ นี่ครับ สองคน ฝนตก
สู้นะ
สู้ครับสู้
เดี๋ยว
โอ้โหแจ็คพอตเลยวันนี้
เราจะไป เราจะไปข้างบนกันแล้วไม่ไหว กุ้งไม่ค่อยรับทานเท่าไหร่ เนี่ย เนี่ยพี่ เออแมว พาครอบถ้าพวกพวกพาครอบครัวมาพักผ่อนได้นะแล้วออกมาตกกุ้งเสร็จ เย็นก็มาย่างกินกันตอนเย็นน่ะ
อ๋อ
อืม
อื้อหื อ
แม่งเอ้ยยังไม่ยอมกินเหยื่อ
อาย อายกล้อง
ตัวนี้เล็กกว่าตัวนู้น
โอ้
ตัวนี้น่าจะยังยังเล็กกว่าตัวแรก
ย
กำเหลืองกำเหลืองกำเหลืองไอ้ยกำกามไว้ขาหลุด
ว้าย โอ้ยกล้ามไปไหนหมดอ่ะ
ขาหัก ขาหัก
โอ้โห
แม่ตัวนี้ก็เกือบสองขีดนะเนี่ย
นี่ แต้มแรกแต้มแรก
โอ้ยหนีบสิหนีบหนีบสิแจ๊ดหนีบ
<laughs> ไม่มีไม่มีที่หนีบ
โอ้กินเต็มเบ็ดเลย
ครับ
ไม่มีหลุดอย่างนี้
โอ้ผักผักมา ยังติดอีก
โดนใครสุ่มมาไม่รู้เนี่ยขาหักมาเนี่ยโดนกุ้งสุ่มเนี่ย
เออ
กุ้งเขาสุ่ม ใช้หลักปักกับเสียบกับเหยื่อแล้วสุ่ม จังหวะขาขาหลุด
เห็นไง
อืม ยกเบาๆเนี่ยหัวแก้วอีกแล้ว
นี่ โอ้ ยหัวแก้วครับตัวนี้
เมื่อวานนี้ได้ไปบานเลยหัวแก้ว
อืม วิสองคันสองคันพี่ฟังหน่อย
ไม่กินคันนี้กินคันนี้ มามามา
คันนี้ก็จะกิน
ไอ้คันนี้จะโตโตเว้ย โอ้แดกเหยื่อเข้มเลย เดี๋ยวจะเด็ด ปล่อยไปแล้ว
โอ้โห
ปล่อยไปแล้ว โอ้โหรอจะ พักนึงแล้วเนี่ย
อืม เอาตรงที่เป็นมันไปกินเฮ้ยก้าวเหลืองทุกคน
โอ้ยกำเหลืองกำเหลืองกำเหลือง
นี่เต็มปากเลยโอ้โหกุ้งกินยังไม่รู้เลย แล้วไต๋ฮั้วไม่บอกเนี่ย
เอ้าหลุดเทะ
อือ รีบปลดรีบปลดอีกตัวนึงกินแล้ว
เออไอ้กินจริงๆด้วยสีฟ้า สีฟ้าเอาแล้วยังไงยังมันมันยังไม่โน้มช่างมัน ทันอยู่ ยังไม่โน้มช่างมัน อยู่แล้ว
นี่ มาแล้วคุณแม่
ปลาไปดึงใหญ่
มาแล้ว ฝนก็ตก
ตักให้ผมหน่อย
โอ้ยนี่ โอ้ย
นี่มันต้องอย่างนี้กุ้ง
นี่โอ้ยทุกคน ฝนก็ตกกุ้งก็กินครับ
โอ้เต็มเบ็ด
เต็มเงี้ยงเลย
อืม แหม
อ่า
เออ
โอ้ยทำไมกล้องไม่ติด อ๋อ
พอได้พอได้ตอนนี้
นี่ครับ นี่คุณแม่อีกแล้ว ได้แต่กุ้งตัวเมียเนี่ยนะก็เอาตัวผู้ไปหมดแล้ว มายังไงน่ะ
กำลังจะกำลังจะ ทดสอบดูเหยื่อหน่อยเหอะ
แอบกินแอบกินนู่นกล้ามด้วย
กล้ามน้อยกล้ามน้อย
อ่าแอบกิน
กล้ามน้อย นอนกินเฉยไม่มีกระดิกเลย อะไรฮะเนี่ย อะไร
กดขันครับกดขัน อือหือ มาแล้ว นี่
แวบ เฮ้ยกุ้งกุ้งกุ้งตัวเราใช้ได้
ดู ที่แรงมากเลยโอ
กุ้งกุ้ง เอ้าปลาบู้
ย
โต
อือหือ
ว่าทำไมมันขึ้นมานิ่งๆเฉย
ใช่ผมก็ว่าอยู่มันแปลกๆ ไอตัวนี้นะมั้งเนี่ย
ๆไม่ใช่หรอก
ตอนเราไปตอนเรามาเนี่ย
โอ้ แต่มันโค้งแต่ไอ้ที่กินมันน่ะกุ้ง
อือหือไอโบ
ไปเลยไปไปอยู่ไกลๆเลยมือเฉยมือเฉยมือเฉย มือเฉย มือเฉยเออ
โหตัวใหญ่อะเพิ่งดิ้น
ใหญ่ใหญ่พี่กำเหลืองอ่ะ
เนี่ย
กำเหลือง
โอ้ยไม่เหลืองแล้วตัวใหญ่
โอ้โหยังกำใหญ่เว้ย
เอ้ย
ที่ปลาแล้วไม่ปลาแล้วไม่ติดติดเบ็ดผมวะเนี่ย
มาแล้ว อ้าว
โอ้ยขี้ตัง
อุ้ยใบตัง เดี๋ยวปลดกุ้งก่อน นี่ทุกคน
หมดแล้วไม่ทันเบ็ดเขาหมดแล้วไอ้เวรเลย โอ้แล้วเสียว
อย่าปล่อยนะ อ <laughs> ร่อย
อะ
นี่
เอาเหรอ
ครับ
จริงอ่ะ
จริงครับ
โอ้แม่งอันตรายเดี๋ยวกัน ของอันตรายเนี่ย แม่งโลสามสี่ร้อยไหนไม่เล่นเลยเนี่ยไอ้ปลาหาเนี่ย จริงนะ
นี่ครับ ปลาขีตังครับ
ตัดไอ้นี่ทิ้งก่อนแล้วกันนะจะเอาจริงฮะ
ครับ จริงครับ
จะเอาผมต้องตัดทิ้งก่อนมันอันตราย
เดี๋ยวมันทิ่มเนาะมันมีพิษ
อืม โอ้โหโคตรปวด น้องๆไอ้ดุกทะเลเนี่ย ผมนี่ ไม่เอาเลยอ่ะไม่อยากยุ่งกับมัน โอเค
ครับ
เหมือนปลาเลยปลาล่ะ
ไม่ปลาก็กุ้ง
ปลา
กุ้ง
ไอเดิมโอ้ย
โอ้ยไอตัวเดิม
ไอตัวเดิมอีก
รู้แต่ตัวใหญ่ขึ้น
ไม่น่าจะใช่ตัวเดิมแล้วแบบนี้
โดนปลา
โอ้ใหญ่เกิน
ปลาเอเลี่ยนลุม
เอ้า
ไอปลาหัวโตอ่ะ
ตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลย
อ๋อ เนี่ยฟันคมชิบหายวันนั้นกัด
เฮ้ยปลามั้ง
มาเหรอ
เออ กุ้งมันไม่วิ่ง
เนาะ
มันไม่วิ่งเยอะขนาดนี้หรอก
อุ้ยปลาอะไรครับ
พงลายลาย
อ้าวหมายแต้มหนึ่ง
กระพงข้างลาย
นี่ ไข่วะ
เนี่ยปลาเนี่ย
ครับ ปลาอะไรนะครับเนี่ย
กระพงข้างลาย
ปลากระพงข้างลายนะครับมากินเบ็ดตกกุ้งนี่ เป็นครั้งแรกนะที่ตกได้เนี่ย
โอ้ยมันยังตัวเล็กนี่
นะ
ตัวใหญ่ตัวเป็นโล อ้าว เบ็ดหักไปเลยพี่ ทำไม
อ้าว
ทำไม ทำไมมันเปาะอย่างเงี้ย เฮ้ยเราก็ว่าเราบิดออกมาอย่างเงี้ย
ครับหักเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวมัดใหม่
มอง มองไปอ้าวทำไมมันเหลือแต่ไอ้นี่วะเนี่ย เออถ้ามันวิ่งอยู่เฉยเฉยเฉย อืมตัวสวนกันนี่
อืม
วิ่งงี้
อืม
อืม
หลายทีนะสามทีนะ
น้อยเหลือง
สามทีโอ้โห
ไอ้เหลืองไอ้เหลืองไอ้เหลือง
นี่
อืมก็จะเอาได้
โอ้โห กำลังกินทุเรียนอยู่ ผมปลดเองก็ได้ อ๋อโอเค นี่
แหมก็จะเอาได้
สามทีครับเพื่อนๆยก ยกดูสามทีอ่ะ เออ
เฮ้ยปลาแล้วมั้งเนี่ย
กุ้ง
ไม่ใช่กุ้งแล้ว
กุ้งกุ้ง
ไม่ใช่หรอกปลา วิ่งแบบนี้เฮ้ยกุ้งจริงด้วยโอ้ยยัดแม่ใหญ่เบ้อเร่อเลยว่ะ
กุ้งโอ้ยติดกล้าม ยกเลย
ยกเลยยกเลย
อึ๊บโอ้โห
โอ้ย โอเค โอ้
เฮ้ย
ย
นี่ครับมาอีกแต้มหนึ่งครับ นี่มาอีกแต้มหนึ่งครับ โอ้โหสองขีดนะตัวนี้นะครับ ได้ไหม
เอาแล้วเอาอีกแล้วตัวที่ปล่อยไปเมื่อกี้เนี่ย
นี่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เผื่อตัวไหนไม่ได้เข้าปากยังยังมีโอกาสได้ ยังมีลุ้นยังมีลุ้น เฮ้ยแต่พอใช้ได้ เฮ้ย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 ้พอใช้ได้พอใช้ได้
อุ ย เนี่ยเอ
อุ้ยกล้ามอีกแล้ว
้ยก้าวอีกแล้วทุกคน นี่โอ้โหมันกินลงใต้เลย
โอ้เกี่ยวขาด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เกี่ยวขาครับถ้าดึงแรงอะหลุดเลยเนี่ย
เรียบร้อยเนี่ยถ้าถ้าไม่เกรงมือไว้ไปสวนกับมันเรียบร้อยเนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยว ใช่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆดูนะมันติดขานะถ้าเราวัดแรงอะหลุดแล้วเนี่ย
อืม เนี่ย
เนี่ย เนี่ย
เบ็ดตัวเบ็ดติดขาถ้าไปดึงสวนกับมันนะ
โอ้โห ใช่
อดกิน
ถ้าแบบไปวัดปุ๊บแรงๆ
อืม
ขาขาดหลุดอดกินเลย โอ้ย
กอฟอีกตัวแล้วนะครับตัวที่สิบมาแล้วนะจ๊ะก็ไล่ไล่จะถึงแล้วนะ
นี่ ใช่ประมาณเท่าไหร่สิบสองใช่ไหมประมาณอ่ะ
ไล่ สิบสอง นี่ยังมีเวลาเหลือ
นี่โอ้ยเหลือเป็นชั่วโมง
<laughs> มีเวลาเหลือ
โอ้โห
น้ำหนักอาจจะไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้ตัวเล็ก <laughs> มีแต่ตัวโตๆแล้วเลย
นี่ครับ
วันนี้เนี่ยตัวเล็กแทบไม่เจอเลย
วันนี้ผมอยู่กับนี่พี่ฮัวหรือไต๋ฮั้วนะครับ ตลาดใหม่
ตลาดบ้านใหม่
ตลาดบ้านใหม่ร้อยปีครับแปดริ้ว มีนะนะเขาบอกว่าแปดริ้วไม่มี ทำไมจะไม่มีก็เนี่ย
ไม่มีดิเขาเรียกเขาเรียกแปดริ้วกัน
ที่ ใช่ก่อนมันจะเป็นที่
ตัวตัวเมืองเขาเรียกแปดริ้ว
ใช่
จากจากแปดริ้วกลายเป็นฉะเชิงเทรา
ครับ
แล้วแม่น้ำอ่ะคือชื่อแม่น้ำบางปะกงตลอดสายยันถึงเกือบถึงปราจีนบุรี
ครับ
จากบางจากบางปะกงเลยจากปากอ่าวอ่ะ
ครับผม
นั่นแหละ คือประวัติแปดแปดริ้วก็คือ
แปดริ้วคือ
ก็คือตัวเมืองฉะเชิงเทราทั้งหมดเขาเรียกแปดริ้ว
ครับ
เพราะว่าสมัยก่อนเขาจับปลาช่อนตรงที่ตลาดปะบัวได้ตัวประมาณใหญ่มากอ่ะ หลายโลแล้วเขาก็มาแล่แบ่งกันแปดคนคนละริ้วเขาก็เรียกแปดริ้ว
เนี่ยเป็นที่มาของ ที่เรียกว่าแปดริ้วใช่ไหมครับ
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
อ่านี่ครับ อันนี้คือคนที่นี่เลยนะครับอธิบายให้ฟัง
อืมถ้าไม่เชื่อก็ไม่รู้จะพูดไงนะนะ
<laughs> ใช่ครับ
ก็อยู่อยู่มานี่ จะห้าสิบกว่าจะหกสิบแล้วนะ
ครับผม
<laughs>
<laughs> โอเค
ปึ๊กแม่ไม่ปึ๊กเลย
ไม่อยู่ไม่อยู่
วางวางไว้ก่อนวางก่อน
<laughs>
วางไว้ก่อนแหม
ช่วยกันวัดเลยไม่อยู่
มันก็กินดีเหลือเกิน
อืม
กินทีสองคัน
ความอุดมสมบูรณ์ของ บางปะกงครับนี่หลากหลายชนิดเลยวันนี้
นี่ปลาบูทราย
นี่ปลาบู่ทรายนี่ พี่หัวบอกปลาบู่ทรายครับผมก็ไม่เคยเห็นหรอก ตกได้
มันจะใสใสเป็นทรายแบบสีทรายอ่ะ
อ่าตัว อ่าตัวมันจะโปร่งแสงนิดนึงครับ เหมือนตัวจะนิ่มๆนิ่มๆ
หายากแล้วพันนี้
โอเคเดี๋ยวปล่อยครับ การปลดปะตะขอที่มันกลืนครับ สอดเหงือก ไปปลดในเหงือกครับแล้วก็เอาออกมานี่เรียบร้อย ปล่อยน้องครับ
ปล่อยไปนะ
ครับ อืมไปเรียกกุ้งมา <laughs> อุ้ยพันหรือเปล่าเนี่ย
พันตัวใหญ่
เนี่ยพันกันเนี่ย
เออพัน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 มามามาอุ้ยใหญ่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 
โอ้โหพี่ตักก่อน
อุ้ย
พันกันนี่ลุงตุงนางครับ
อืม
อือหือ
หายแล้ว จับกรามไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อหนีบโต เฮ้ยวันนี้ไม่ไม่มีตัวเล็กไม่มีตัวเล็กไม่มีตัวเล็กนะก๊อฟนะ เฮ้ย
โอ้โห
วันนี้เอาแต่ใหญ่อย่างเดียวเล็กไม่เอา
ใช่โอ้โหดูนี่
โอ้โหแล้วตัวใสๆอ้วนๆทั้งนั้นเลยกุ้ง
นี่ ใช่ นี่ครับน่าจะตัวที่สิบสองนะวันนี้ ไซส์แบบนี้ สวยมากอ่ะ
ตัวใสๆสวยๆแน่นๆเลยเนี่ย
ครับ
เฮ้ยกินกุ้งกิน เดี๋ยวไม่ถึงดิน
ไม่เมื่อกี้ผมขยับมัน
หรอ
จับมันเมื่อกี้นี้
มันมีคันดุบดุบดุบลงไปนึกว่าใช่แล้ว แม่เนี่ยผมว่ากุ้งกินนะมันเอาอีกแล้ว เนี่ย เนี่ยมันโน้มนุบนุบนุบลงไปกี้เนี่ยสองทีอ่ะ ดูก่อนใช่เปล่า อ่าเดี๋ยวเป็นตัวใหญ่เสียดาย วานครอบทำหลุดไปหลายตัวตรงนี้ แต่วานน้ำแม่งไหลไหลเข้ามาทางนี้วันนี้ไหลไปงู้น คนละไหลกันเลย โหเมื่อคืนใจไม่ดีเลยกลัวเรือจมน้ำชิบหายฝนตก โอ้โหมาถึงเรือน้ำน้ำไม่อยู่เนี่ยน้ำไม่อยู่ขนาดเนี้ย
โอ้โห
โหดีมีปั๊ม
ขนาดพี่เอาไว้ใต้ท้องใต้ใต้ถุนบ้านนะ
ไม่ไม่คำนี้จอดอยู่ตรงท่าน้ำตรงนั้นแหละ
หมอมันเข้าไม่ได้เหรอ
ใช่เข้าไม่ได้มีหลังคาและ
โอ
ก็ที่เต็มด้วย
้ มาเหมือนกันมาเหมือนกัน
หัวแก้วหัวแก้ว
หัวแก้วมาแล้ว
หัวแก้วโอ้ยวันนี้ต้มยำอย่างอร่อยเลยกลับไปเนี่ย สุดยอด ดุ้ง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 เลย
นี
ไหน่
แม่คุณแม่มาอีกแล้ว
เฮ้ยคันนี้กินแล้ว
ครับ
อ๋อ นี่คันนี้กินเนี่ย
แต้มครับก่อนกลับขึ้นฝั่งนะครับตอนนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกา
หัวแก้วหัวแก้วอีกแล้ว
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับผม
เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันดิ
ครับเดี๋ยวไปขึ้นฝั่ง
โอ้โหตรงนี้มันติดปลดไม่แล้วไม่ออก
เราไปดูผลงานกัน
อืม อืม
อืม ครับผมขณะนี้ก็ ขึ้นฝั่งมาบน บนบนบ้านนะครับบนบ้านของพี่หัวหรือไต๋ฮั้วนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูผลงานกันหน่อยวันนี้วันนี้มาตกสองคนกับไต่ครับผมเดี๋ยวมาดูผลงานกันครับ นี่ครับผลงานวันนี้ สามกิโลพอดีสามกิโลเท่าไหร่นะพี่
สามสาม
สามกิโลสามขีดครับ ไซกุ้งครับสวยๆ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากลับบ้านก่อนเดี๋ยวฝากเบอร์ไต๋ฮั้วอีกสักสักหน่อยครับ
ครับศูนย์แปดเก้าเจ็ดหกเก้าห้าสามสองห้าครับ
ครับถ้าเพื่อนๆสนใจ
ไต่ฮั้วนะครับตลาดบ้านใหม่ร้อยปี
สน สนใจก็โทรมาเบอร์นี้เลยนะครับผม
ฉะเชิงเทรา
โอเคแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับวันนี้ เดี๋ยวเก็บกุ้งกลับบ้านก่อนนี่ ดูไซส์นะครับทุกคน